สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนะครับ ของไอ้ไข่นะครับ กับเหรียญ ไอ้ไข่ข้าวหลามตัดครับรุ่นมหาลาภครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดรุ่นแรกเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งรายการรุ่นเนื้อและชุดกรรมการนะครับวันนี้มีตัวอย่างชุดกรรมการด้วยนะครับถ้ารายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะมู รายการรุ่นเนื้อเนี่ยเดี๋ยวดูจำนวนการจัดสร้างรายการรุ่นเนื้อรายการรุ่นเนื้อนะครับ ราคาจองตอนนั้นอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสามเหรียญนะครับ หนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสามเหรียญจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ สองร้อยลังนะครับสำหรับรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่สองร้อยลังนะครับก็จะมีเนื้อไม่เยอะครับหลักก็มีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อบาก้าเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองแดงผิวลุ่มเนื้อทองทิพย์และเนื้อฉนวนและเนื้อทองแดงผิวไฟครับนี่ประมาณนี้นะครับ หลักๆนะครับถ้าเนื้อบาก้าก็จะหายากหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ส่วนตัวอย่างที่ผมมีอ่าตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเดี๋ยวไปดูตัวอย่างรายการรุ่นเนื้อเดี๋ยวจะไปดูรายการชุดกรรมการที่หายากนะนี่ครับอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินรุ่นนี้ติดใบ นี่ครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ นี่เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับตอกเลขโค้ดด้านล่างนะครับก็เป็นรูปไก่แล้วก็อักขระเลขยันนะครับล่างหลังเขียนว่ามหาลาภนะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปไอ้ไข่เขียนว่ารุ่นแรกนะครับก็คือเป็นเหรียญข้าวหลามตัดรุ่นแรกความคมชัดโอเคนะครับมาดูขนาดของเหรียญกันหน่อยขนาดของเหรียญรุ่นนี้ อยู่ที่ประมาณ สามเซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด เซนนะครับ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ความกว้างอยู่ที่สามเซนความคมชัดถือว่าความคมชัดโอเคเลยถือว่าดีเลยนะครับแล้วจะมีอีกหนึ่งนี่ครับที่ผม รายการรุ่นเนื้อเป็นเนื้อบาก้าซาตินครับโอ้โห เป็นเนื้อบาก้าซาตินนะครับ เนื้อบาก้าซาตินเนี่ยก็สร้างแค่หกร้อยเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกี้นี้เมื่อกี้เป็นเนื้อโอ้โหนี่ครับเนื้อบาก้าซาตินมาดูความคมชัด ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวดูเนื้อบาก้าซาตินเดี๋ยวดูชุดกรรมการใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญเลยชุดกรรมการนี่เหลือแบ่งปันเล็กน้อยเท่านั้นครับชุดกรรมการนี่เป็นเนื้อเงินเลยนะเนื้อเงินเนื้อนวะและเนื้อ สาม เค เลยโอ้หมายเลขสอง สาม สี่ด้วยครับนี่ความคมชัดถือว่าโอเคมามาดูกับกล่องชุดกรรมการต่อเลยครับ กล่องชุดกรรมการนะครับนี่ กล่องชุดกรรมการก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่อยู่ในเคลือบกล่องขาวเขียนว่า ไอ้ไข่ข้าวหลามตัดรุ่นมหาลาภรุ่นแรกครับวัดศรีมาประสิทธิ์ อำเภอ ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชปีสองห้าหกสามนะครับนี่ข้างในเปิดแกงมากล่องมาก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่อย่างนี้นะครับกล่องกำมะหยี่อย่างนี้เขียนว่านี่ครับเขียนชื่อรุ่นแล้วก็มีทั้งหมดสามเหรียญครับก็จะเป็นเนื้อ สาม เค เนื้อเงินและเนื้อนวะหน้ากากเงินครับนี่นะครับ มาดูเนื้อเงินก่อนเลย <laughs> มีแบ่งปันเล็กน้อยนะใครสนใจก็ทักเฟซเอ็มสายบุญ นี่ครับโอ้โห โอ้โหขาวจั่วเลยหมายเลขสี่แปดครับ โอ้โหผมว่าเนื้อเงินนะต่อกรรมการนะครับเนี่ย ต่อกรรมการด้วยนะครับ แต่ไม่มีต่ององูนะ <laughs> โอ้ชุดกรรมการรุ่นนี้ใครมีจำนวนการจัดสร้างบอกหน่อยนะครับพอดีผมหาจำนวนการจัดสร้างชุดกรรมการไม่ไม่ไม่เจอนะครับนี่ก็เป็นลงยาฟ้านะครับข้างหลังลงยาไก่นะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อ นวะหน้ากากเงินนะครับนวะหน้ากากเงินกับชุดกรรมการ นวะหน้ากากเงินนะครับ นวะหมายเลขเจ็ดเก้าอ๋อเลขคนละเลขด้วยต่อกรรมการเช่นเดียวกันนะครับสุดท้าย สุดท้ายก็เป็นเนื้อ สาม เค ครับองค์เงินครับ นี่พื้นทองต่อกรรมการนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ครับกับเหรียญไอ้ไข่นะครับ นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็น่าสะสมบูชาอีกหนึ่งรุ่นของ หลวง ของ <laughs> ไอ้ไข่นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ คาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภ สวัสดีครับ